สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่กันในช่วงขายนะครับ พบกับผมนะครับเซลบิ๊กร้านดีเจริญยนต์นะครับ วันนี้ผมอยู่กับเจ้า Yamaha นะครับ r1 นะครับผม ตัวนี้เป็นตัวโฉมกระเบนยักษ์นะครับ ปี สองพันสิบเจ็ด นะครับผม สภาพแบบนี้เลยนะครับ สวยๆ เอี่ยมๆ เลยนะครับ เลขไมล์เพียงแค่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน กิโลเมตรเท่านั้นนะครับ คันนี้ราคาป้ายแดงนะครับผมขายอยู่ที่ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับลูกค้า ตอนนี้นะครับมีขายอยู่ที่ร้านดีเจริญยนต์นะครับเหลือเพียงแค่ ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับลูกค้า สภาพนี่ต้องบอกก่อนเลยว่าเอี่ยมอ่องใหม่นะครับ ด้านหน้านะครับผมบังโคลนหน้านะครับไร้ริ้วรอยสภาพสวยงาม ได้โช้คหน้าเป็น upside down ของคายาบ้านะครับผมชิวหน้านะครับผมทุกอย่างนะครับใสสวยงามปกติดีนะครับผมส่วนสภาพยางนะครับยังดูดีอยู่นะครับผมเป็นยาง Bridgestone นะครับผมต่อมานะครับเรามาดูตรงเครื่องยนต์กันนะครับ ส่วนเครื่องยนต์นะครับผม บริเวณแข้งของเครื่องยนต์นะครับไม่มีร่องรอยการล้มแปะหรือร่องรอยขีดข่วนใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับ สภาพสีตรงแคร้งตรงนี้นะครับผมเต็มเลยนะครับ ต้องบอกเลยว่าสีเต็มนะครับ ไม่มีรอยขีดข่วนไม่มีรอยถลอกนะครับเฟรม r1 นะครับจะได้เป็นเฟรมอลูมิเนียมนะครับ ซึ่งมีความแข็งแรงแล้วก็น้ำหนักเบามากๆนะครับ ช่วยในการขับขี่ในการ control ให้ง่ายขึ้นนะครับ ต่อมาในส่วนของอ่าสังเกตดูนะครับ พักเท้านะครับ พักเท้านี่ไม่มีร่องรอยเลยนะครับ ไม่เคยไปเทโค้งหรือว่าทำอะไรเลยนะครับ ผมคันนี้ต้องบอกกันเลยว่า เจ้าของเก่าดูแลรักษาดีมากนะครับ ไม่เคยใช้งานเกินสมรรถนะ หรือว่าไปใช้ให้มันหกหักเลยนะครับผมท่อเราจะได้เป็นท่อ Akrapovic มี Y pipe ด้วยนะครับรู้สึกจะเป็นไทเทเนียมนะสีสวยงามเลยนะครับ บังโคลนหลังนะครับ สังเกตดูนะครับ สภาพใหม่กริบเลยสวยงามมากนะครับ มีโลโก้ r1 ด้วยนะครับผมต่อมานะครับ ที่บริเวณเบาะหลังนะครับ เบาะหลังแล้วก็ช่วงท้ายนะครับผมสภาพสวยงามครับ เงาสวยไม่มีร่องรอยขีดข่วนนะครับพลาสติกที่ได้มาเหมือนออกจากโรงงานเลยครับ สวยมากครับผมเบาะคนนั่งนะครับ ผู้ขับขี่นะครับผมสวยงามครับ ไม่มีร่องรอยขาดหรือว่าร่องรอยโดนของมีคมอะไรพวกนี้เลยนะครับ ในส่วนของเครื่องยนต์นะครับ เรามีการรับประกันให้ลูกค้านะครับผมลูกค้าออกรถกับที่ร้านเรานะครับ ลูกค้าสบายใจได้เลยนะครับผมลูกค้าไม่ต้องเป็นห่วงเรื่องซ่อมเรื่อง service เลยนะครับ พวกเรามีทีมช่างดูแลให้นะครับ เจ้าคันนี้นะครับราคา ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับลูกค้า ตอนนี้ดาวเริ่มต้นนะครับอยู่ที่ประมาณ หนึ่งแสนสี่หมื่น บาทนะครับลูกค้าผ่อนต่อเดือนอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทเท่านั้นนะครับลูกค้า สี่ ปีอ่าสบายๆเลยนะครับสำหรับเจ้า r1 ดาวแสนสี่ผ่อน หนึ่งหมื่น ถือว่าไม่แพงนะครับลูกค้า ยังไงถ้าเกิดว่าลูกค้าสนใจอยากมาลอง feeling ท่านั่งการขับขี่แบบ superbike ที่มันเกินคำว่าสปอร์ตไปแล้ว ลองเข้ามาชมตัวนี้ดูได้นะครับผมส่วนเอกสารการจัดไฟแนนซ์นะครับ ใช้สำเนาทะเบียนบ้าน สาม ชุด สำเนาบัตรประชาชน สาม ชุด statement ย้อนหลัง หก เดือนนะครับ แล้วก็หนังสือรับรองเงินเดือนหรือสลิปเงินเดือนนะครับ เดี๋ยวผมจะสตาร์ทให้ฟังนะครับ เครื่องยนต์นะครับ เป็นเครื่องยนต์ ซี พี โฟร์ นะครับผมของ Yamaha นะครับ ให้เสียงที่ดุดันมากเลยนะครับผม เสียงสุดยอดมากครับผม สำหรับลูกค้าที่สนใจรถคันนี้นะครับหรือรถคันอื่นๆภายในร้านนะครับสามารถติดต่อผมมาได้เลยนะครับที่เบอร์ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้นะครับถ้าโทรมาแล้วผมไม่ได้รับสายนะครับผมจะรีบติดต่อกลับโดยเร็วนะครับผมสุดท้ายนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์เพจ Facebook ร้านดีเจริญยนต์เพื่อเป็นกำลังใจพวกเราด้วยนะครับขอบคุณครับ